รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้นะคะพี่โจ้ได้มาเห็นสีเขียวของป่าชายเลนแล้วก็ฟังเสียงลมเบาๆ มีเสียงนกด้วย รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ เหมือนได้เติมพลังเลยค่ะพี่โจ้
โอ้โฮ พี่รู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยใกล้ชิดธรรมชาติมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือบริเวณรอบๆโรงเรียนที่เราจะมาตามหายอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี หก ของเรานั่นเอง
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหพัฒน์ให้น้องปี หก นะครับ รายการที่จะมาตามหาเด็กดี เด็กที่มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
พร้อมรับแรงบันดาลใจในการทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ผ่านสาระความสุขและความสนุกมากมายค่ะ และวันนี้นะคะเรามาตามหาเด็กดี หรือยอดมนุษย์ตัวจิ๋วกันที่โรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทย จ้อยอบเชยอุทิศ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สหพัฒน์ให้น้องครับก้าวเข้าสู่ปีที่ หก แล้วนะครับ และผู้สนับสนุนใจดีของเรามาโดยตลอดนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
และวันนี้นะคะ รายการของเราค่ะจะมีสาระและความสนุกอะไรบ้างไปชมตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้โห ได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกขนาดนี้นะครับ เอาเป็นว่าห้ามพลาดเด็ดขาด และต้องติดตามให้ได้ตลอดทั้งรายการเลยนะครับ ส่วนตอนนี้ครับเราไปฟังท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทย จ้อยอบเชยอุทิศ จังหวัดสมุทรปราการครับ ที่จะมาเล่าถึงการปลูกฝังน้องๆให้เป็นเด็กดีมีคุณธรรมและมีความซื่อสัตย์กันครับ
อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทยจ้อยอบเชยอุทิศนะคะโรงเรียนอบอุ่นปลอดภัยค่ะในแนวทางการปลูกจิตสำนึกของโรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทยนะคะโรงเรียนได้ดำเนินโครงการโรงเรียนสุจริตโดยโรงเรียนนะคะได้มีให้นักเรียนท่องทุกเช้าค่ะคำปฏิญญาโรงเรียนสุจริตเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เข้าไปสู่จิตสำนึกของโรงเรียนจนกระทั่งเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่งดงามค่ะในส่วนของน้องไตเติ้ลเนี่ยน่ารักมากนะคะนอกจากพูดจาไพเราะไตเติ้ลยังมีเป็นผู้นำโครงการโรงเรียนสุจริตแล้วนอกจากนั้นไตเติ้ลยังเป็นผู้นำโครงการ ของหายได้คืนนะคะที่น้องไปประกวดนิทานคุณธรรมค่ะน้องเป็นคนคิดพล็อตเรื่องเองแล้วก็สามารถชนะเลิศอะค่ะ
ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนมากๆเลยนะครับส่วนตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาทำความรู้จักกับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี หก กับช่วงเด็กดีเพื่อชาติกันแล้วครับ
อ๋อมทราบมาด้วยนะคะพี่โจว่ายอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้นะคะ เป็นเด็กดีเด็กเก่งค่ะ มีจิตอาสาชอบช่วยเหลือคุณครูเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะคะ แต่ว่าที่สำคัญค่ะ เล่านิทานประกอบท่าทางเก่งมากๆเลยนะคะ
โอ้โหออมน่าสนใจมากๆงั้นเราไปตามหาเขากันเลยดีกว่าไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ
อ้าวนี่ไง
อ้าว
อ่าน้องไตเติ้ลใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี หก ของเราแล้วนะครับนั่นก็คือน้องไตเติ้ลนั่นเองเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับให้น้องไตเติ้ลแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรวิทย์เชียร์คนแข็งอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
แต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราสองคนเห็นน้องไตเติ้ลกำลังวาดอยู่น้องไตเติ้ลทำอะไรอยู่อะครับผม
นั่งวาดรูปแผนที่เอเชียยุโรปแล้วก็อเมริกาครับ
น้องไตเติ้ลชอบเรียนวิชาอะไรคะ
ชอบเรียนวิชาสังคมศึกษาและก็ประวัติศาสตร์ครับ เพราะว่าผมชอบศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ แล้วก็เป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศนั้นๆด้วยครับ
นอกจากนี้เนี่ยพี่ยังได้ข่าวมาว่าเราเนี่ยไปประกวดเกี่ยวกับการเล่านิทานคุณธรรมมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเล่าเรื่องอะไรครับ
ตอนนั้นเล่าเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้ครับ
อ่าเรื่องนั้นสอนในเรื่องคุณธรรมอะไรครับ
สอนให้เป็นคนซื่อสัตย์และไม่โลภมากครับ
เห็นบอกว่าได้รางวัลมาด้วยใช่ไหมครับ
เป็นรางวัลเหรียญเงินจากโครงการคุณธรรมครับ
เห็นว่าน้องไตเติ้ลเนี่ยเป็นเด็กดีมีจิตอาสาด้วยนะคะ ช่วยเหลือคุณครูเพื่อนๆ แล้วก็ช่วยเหลืองานโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ น้องไตเติ้ลทำอะไรมาบ้างคะ
ช่วยจัดแถวน้องๆตอนหน้าเสาธงแล้วก็นำท่องเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ครับ
ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาถามน้องไตเติ้ลเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์กันบ้างดีกว่านะครับน้องไตเติ้ลครับเด็กที่มีความซื่อสัตย์ต้องเป็นอย่างไรครับ
เป็นคนไม่โกหกและมีความซื่อสัตย์ครับ
แล้วน้องไตเติ้ลคิดว่าการที่เราเป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์เนี่ยดีต่อตัวเรายังไงคะ
ทำให้มีคนเชื่อถือเราแล้วก็ชมเราครับ
แล้วถ้าเกิดว่าประเทศชาติของเราเนี่ยมีแต่คนดีมีแต่คนซื่อสัตย์เนี่ยคิดว่าประเทศชาติของเราจะเป็นยังไง
จะไม่มีคนไปขโมยของของคนอื่นและสังคมจะดีมากขึ้นครับ
อ่าสุดยอดเลยนะคะพี่โจอ่ะสุดท้ายนี้ค่ะ น้องไตเติ้ลอยากฝากอะไรถึงคนที่ไม่ดีหรือว่าไม่มีความซื่อสัตย์บ้างคะ
ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน หมายถึงว่า คนที่ซื่อสัตย์มักจะทำอะไรได้ยาวนาน ส่วนคนที่คดโกงเมื่อความจริงเปิดเผย เขาจะทำอะไรได้ไม่นานครับ
และต้องขอขอบคุณน้องไตเติ้ลมากๆนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนนะครับทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วให้ไปเลยครับ
และประกาศนียบัตรค่ะ หน้าที่ของน้องไตเติ้ลนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ในวันนี้นะคะ น้องไตเติ้ลจะชวนเราแล้วก็เพื่อนๆไปทำกิจกรรมกันด้วยค่ะ แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะคะ ต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษในปีนี้นะครับที่จะมาร่วมกันเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี หก นะครับมาร่วมกันประกวดร้องเพลง และแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์นะครับเพื่อส่งเสริมให้เด็กๆทำความดีมีคุณธรรมและมีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
โดยทั้ง ยี่สิบหก โรงเรียนค่ะที่เข้าร่วมโครงการจะต้องทำการแข่งขันเพื่อชิงรางวัล โรงเรียนไหนที่ทำการแสดงโชว์ความสามารถได้อย่างยอดเยี่ยม และได้คะแนนตามเกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการมากที่สุด ห้า โรงเรียน ก็จะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติไปเลยค่ะ โดยสามารถติดตามลุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลในสัปดาห์สุดท้ายของรายการสหพัฒน์ให้น้องปี หก ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาที่เรานะครับจะมาร่วมกันเชียร์และส่งกำลังใจนะครับให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทยจ้อยอบเชยอุทิศจังหวัดสมุทรปราการกันแล้วครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดลงไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน นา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  ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่หลอดทงไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ยประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะคะ
รักตนเอง รักครอบครัว รักบริษัท บุคคลใดดำเนินชีวิตด้วยพื้นฐานจากพลังแห่งความรัก ในตนเอง ครอบครัว และองค์กรเป็นสำคัญ บุคคลนั้นย่อมประสบความสำเร็จที่ยั่งยืนทั้งในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงาน
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
และช่วงนี้คือช่วง เด็กดีรักชุมชนครับและช่วงนี้นะครับก็คือช่วงเด็กดีรักชุมชนนั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยน้องๆจะพาพวกเราสองคนนะครับไปทำกิจกรรมกันนะครับแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรเนี่ยต้องถามคุณครูผู้นำกิจกรรมของเรานะครับนั่นก็คือครูเป้หรือว่าครูกฤษณะจินตนานั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูเป้ครับกิจกรรมของเราในวันนี้คือกิจกรรมอะไรครับ
วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การทำน้ำลูกลำแพนซึ่งเป็นของดีของชุมชนเราครับ ปัจจุบันชุมชนกับโรงเรียนได้ร่วมกันอนุรักษ์ลำแพนที่อยู่ในพื้นที่ของเราที่เขาสามารถเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่เป็นดินเค็มและก็ป่าชายเลนวันนี้เด็กๆก็จะไปเก็บลูกลำแพนที่ขึ้นตามบริเวณรอบโรงเรียนเราครับนำไปแปรรูปเป็นน้ำลูกลำแพนต่อยอดกับชุมชนครับ
สุดยอดเลยนะคะ เป็นการอนุรักษ์ต้นลำแพนนะคะ แล้วก็นำลูกลำแพนที่ได้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้นำไปขายต่อนะคะ เป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันค่ะ เรามาถามความพร้อมของน้องๆกันก่อนนะคะ น้องๆพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณครูไฝนะครับหรือว่าคุณครูกันมณีภูลสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นคุณครูผู้เชี่ยวชาญในการทำน้ำลำแพนั่นเองซึ่งเป็นของดีในชุมชนด้วยสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูฝ่ายครับขออนุญาตถามครับว่าต้นลำแพนเนี่ยปลูกมากน้อยแค่ไหนครับในบริเวณโรงเรียนหรือว่าในชุมชนนะครับรวมไปถึงต้นลำแพนเนี่ยมีความสำคัญกับระบบนิเวศหรือว่าป่าชายเลนยังไงบ้างครับ
ต้นลำแพนเนี่ยแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของทางระบบนิเวศของป่าชายเลน รากของมันเนี่ยจะช่วยยึดเกาะดินไม่ให้พังทลาย แล้วก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์อีกด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะนำลูกลำแพนค่ะมาแปรรูปนะคะ เป็นน้ำลูกลำแพนนะคะ วันนี้ส่วนผสมของเรามีอะไรบ้างคะคุณครู
ก็มีลูกลำแพนที่สุกแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำ
ครับ
น้ำตาลทราย มีเกลือ พอเวลาขั้นตอนการทำเราก็จะหั่นลำแพนให้เป็นชิ้นๆก่อนนะคะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ
ครับผม
แล้วก็เอาลำแพนเนี่ยใส่ลงไปค่ะ เอาที่ต้มเนี่ยค่ะไปกรองเพื่อเอาแต่น้ำเอาเนื้อออก
ครับ
แล้วเราก็จะตั้งไฟอีกทีหนึ่งแล้วก็เติมน้ำตาลกับเกลือค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบใจค่ะ
โอเคค่ะ เราก็ได้รู้วิธีการทำแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำลำแพนกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำน้ำลูกลำแพนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาถามความรู้สึกของน้องๆกันดีกว่าค่ะว่ามาทำกิจกรรมในวันนี้ได้อะไรค่ะ เริ่มจากน้องคนนี้ก่อนเลยค่ะ
เราสามารถเอาวิธีทำน้ำลูกลำแพนมาสร้างรายได้ได้ค่ะ
เก่งมากนะคะอ่ะคนนี้บ้าง
รู้สึกภูมิใจในภูมิปัญญาของชุมชนครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
แล้ววันนี้นะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้นะครับด้วยการนำนะครับลูกลำแพนมาแปรรูปนะครับให้เป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของชุมชนนะครับนั่นก็คือน้ำลูกลำแพนนั่นเองซึ่งสามารถที่จะต่อยอดสร้างเป็นรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วยถือว่าเป็นการทำความดีอีกรูปแบบหนึ่งครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โจแล้ววันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูฝ่ายและคุณครูเป้นะคะ ที่มาสอนเราทำน้ำลูกลำแพนค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
พอเห็นน้องๆเป็นเด็กดีกันแบบนี้นะครับทางรายการก็ขอมอบชุดผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์นะครับให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทยจ้อยอบเชยอุทิศจังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อเป็นรางวัลแห่งการทำความดีและความซื่อสัตย์กันไปเลยครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้
เข้าสู่ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์กันแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยน้องๆก็น่าที่จะพร้อมรับความรู้และความสนุกในเรื่องของขยะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกขยะ หรือการลดปริมาณขยะนะครับ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อโรงเรียนและต่อชุมชนครับ
และวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ของเราในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณมนตรีเงินดีจากบริษัท Green Style จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ
มี สาม อาร์ นะครับ อาร์ แรกคือ reduce ครับ ลดการใช้ สอง reuse ใช้ซ้ำหรือใช้ใหม่นะครับ อีกอันนึงคือ recycle กลับไปเข้ากระบวนการแล้วกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ คิดว่ารูปนั้นเกี่ยวกับ R ไหนมากสุดนะครับ re ไหนครับ ครับผม แก้วน้ำแล้วก็ไปทาสี ใครตอบ reuse ครับ ทำไม ทำไมถึงตอบ reuse ทราบไหมเอ่ย ใช่แล้วเขาไปใช้ซ้ำครับ จากเดิมที่เขามีหน้าที่เป็นแก้วแก้วดื่มน้ำครับ แต่อันนี้เขาเอามาทำเป็นโมบายแทน วันนี้ครับพี่จะชวนน้องๆครับ เอากระดาษลังครับ มาทำเป็นที่ใส่เช็ดชู่จากกระดาษลังเหลือทิ้งนะครับ
มาประดิษฐ์ที่แขวนกระดาษทิชชู่จากกระดาษลังเหลือทิ้งกันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษลังเหลือทิ้ง กระดาษใช้แล้วหน้าเดียว ไม้หนีบ กาว กรรไกร และอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ วิธีการทำ นำกระดาษลังเหลือทิ้ง ตัดเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเท่ากระดาษ เอ สี่ นำกระดาษใช้แล้วหน้าเดียวเหลือทิ้งมาวาดรูปน่ารักน่ารักตามจินตนาการ มาติดกับไม้หนีบ ใช้เชือกสอดกับกระดาษทิชชู่แล้วคล้องบนไม้หนีบให้พอดี ตัดเชือกให้เรียบร้อย โดยวัดขนาดให้พอดีกับกระดาษลังที่ตัดไว้ เพียงเท่านี้เราก็ได้ที่แขวนกระดาษทิชชู่เก๋ๆจากกระดาษลังเหลือทิ้งไว้ใช้งานแล้วค่ะ
แล้ววันนี้นะครับน้องๆก็ได้รับทั้งสาระความรู้ความสนุกสนานและได้แสดงความคิดสร้างสรรค์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของขยะไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกขยะหรือการลดปริมาณขยะนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชนของน้องๆเองด้วยนะครับสุดท้ายนี้ครับอยากจะให้พี่มนตรีครับช่วยสรุปให้ฟังอีกสักครั้งนะครับว่าวันนี้เนี่ยน้องๆได้รับความรู้อะไรบ้างครับ
ครับผมวันนี้นะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะนะครับ ตั้งแต่ Recycle Reuse Reduce นะครับแล้วก็เรื่องการคัดแยกขยะ ซึ่งน้องๆจริงๆเห็นน้องๆตอบคำถามแล้วน้องๆค่อนข้างดีมากๆเลย แสดงว่าน้องๆน่าจะทำในชีวิตประจำวันด้วยนะครับหวังว่าน้องๆครับจะเอาความรู้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถที่จะลดปริมาณขยะให้กับชุมชนนะครับแล้วไปจนถึงประเทศชาติได้ด้วยครับ
แล้ววันนี้นะคะน้องๆก็ได้รับความรู้นะคะ จากฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณมนตรีมากๆที่มาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์โดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนก็อยากจะให้น้องๆรวมถึงคนในชุมชนนะครับได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะที่ถูกต้องครับเลยมอบทั้งตาชั่งและถังขยะทั้งหมดนี้ให้กับทางโรงเรียนไปเลยครับ
ช่วงเด็กดีทายได้
โอเคครับถึงช่วงเวลาความสนุกกันแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยน้องๆจะได้เพลิดเพลินกับคำสุภาษิตนะครับที่สอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมและความซื่อสัตย์นะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่าเด็กดีทายได้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกติกากันเลยครับ
แบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีม ทีมละห้าคน ให้แต่ละทีมส่งตัวแทนหนึ่งคน ออกมาทายคำใบ้สุภาษิตที่อยู่บนศีรษะ และให้ลูกทีมที่เหลือช่วยกันใบ้คำสุภาษิตด้วยท่าทางและคำพูดภายในเวลาที่กำหนด แข่งรอบละทีม ทีมไหนทายได้มากที่สุดเป็นฝ่ายชนะ
โอเคครับหลังจากที่พวกเรานะครับชมกติกาเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะเข้าแข่งขันครับเราต้องเช็คความพร้อมหน่อยดีกว่าผู้แข่งขันสีแดงพร้อมไหมครับ
มาฟังทีมสีชมพูกันบ้างนะคะ ผู้เข้าแข่งขันทีมสีชมพูพร้อมไหมคะ
หนึ่ง สอง สาม
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ คำแรกค่ะ ไปค่ะ
อยู่ในห้องนาฏศิลป์
อ่ะ
ล
อยู่ในห้องนาฏศิลป์ตอนนี้
สุภาษิตอะไรมี
ลำ
ข้ากำลังฝึกอยู่ฝึกอยู่ตอนนี้ฝึกอยู่
คำว่าลำสุภาษิตอะไรมีคำว่าลำ
ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง
เก่งมากค่ะอ่ะ
ถูกต้อง
ไปต่อค่ะ
อะไรอะอะไร อะไร เนี่ย
อะอะไรที่มีพิษหรือเปล่า
ตัวอะไรเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
งู
อ่ะอ่ะงู
เออ
เก่งมาก สุภาษิตอะไรมีคำว่างู
อะไร เนี่ยเนี่ย เนี่ย
ขว้างงูไม่พ้นคอ
ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ไปต่อค่ะ
ต่อไป
คำนี้ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอะไรเนี่ยเจ็บเจ็บเนี่ยเนี่ย
แกว่งเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย
แกว่งเท้า
แกว่งเท้าถูกต้องค่ะมีอีก
เออเนี่ยที่ที่แกว่งอยู่ตรงอะไรเนี่ยที่มันตำแล้วเจ็บเจ็บอ่ะ
มีอีก
แกว่งแกว่งเท้าหา
ถูก
อ่าถูกต้อง
เสี้ยน
ต้อง
ค่ะ
แบบอันเนี้ยที่มันร้องกระตากกระตากกระตากอ่ะ
ไก่เหรอ
อ่าอ่าอ่าสุภาษิตอะไรมีคำว่าไก่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย กระตากกระตากกระตากอ่ะ
ไก่งาม
อ่าอ่าอ่ามีไก่งาม มีไก่งาม
อันเนี้ยอะไรนะ
อ๋อ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ค่ะเก่งมากค่ะ
ถูกต้อง ต่อไป
อ่าคำสุดท้ายค่ะ
ต่อไป
โอเคค่ะ สีชมพูนะคะ ได้สี่คำสี่คะแนนค่ะ
คำนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะสี่พยางค์ว่าสีเหลืองๆสีเหลืองๆอะไร
ว่ายสีเหลืองเหลือง
สีเหลืองเหลืองอ่ะที่ที่สวยกว่า
บุคคลสีเหลืองๆคือ
ว่ายสีเหลืองเหลือง
สวยไม่ใช่สีเหลืองเหลืองสวยก็สีเหลืองเหลืองจะไม่ใช่อ่ะ
อ่ะอะไร บุคคลอยู่วัด
เออคนอยู่
ปิดทองหลังพระ
อ่ะถูกถูกถูกนี้นี้นี่คืออะไรอาการอะไร
ม้าดีดกะโหลก
หมาดีดกะโหลกคำต่อไปครับห้าคำห้าพยางค์อะไรอะไรที่เขาทำ
เข็นครกขึ้นภูเขาครับ
เห็นโคกขึ้นภูเขาด้วยแค่คานคำต่อไปครับสามคำนี่คืออะไร
ลิง
อะไรอะไรตัวอะไร
ลิงครับ
ลิงอะไรลิงอะไรเขาแบ้อยู่
ลิงหลอกเจ้าครับ
เอออ่ะคำสุดท้ายคำสุดท้ายหมดเวลาเอาเป็นว่าเสมอกันนะครับรับรางวัลทั้งคู่ไปเลยนะครับผมเก่งกันมากๆขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยครับ โอเคครับ ได้เวลาที่เรานะครับจะมาเฉลยคำสุภาษิตกันแล้วนะครับสำหรับคำแรกครับ
ค่ะ
ปิดทองหลังพระ หมายถึงการทำความดีแต่ไม่ได้รับการยกย่อง เพราะไม่มีใครเห็นคุณค่า สอง เข็นครกขึ้นภูเขา หมายถึงการทำงานที่ลำบาก ซึ่งต้องใช้ความเพียรพยายามและความอดทนมาก สาม ลิงหลอกเจ้า หมายถึงเด็กที่อยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่จะแสดงกิริยาที่เรียบร้อย แต่พอลับหลังจะแสดงกิริยาที่ล้อเลียนผู้ใหญ่ สี่ ม้าดีดกะโหลก หมายถึงกิริยาที่กระโดกกระเดกลุกลนหรือไม่สุภาพ และ ห้า มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ หมายถึงไม่ช่วยแล้วยังขัดขวางการทำงานของผู้อื่นครับ
คำที่หกค่ะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งหมายถึงการรู้จักแต่งตัว คนเราจะสวยหล่อได้ดูดีได้ ต้องรู้จักปรุงแต่งด้วยเครื่องสำอางเสื้อผ้าค่ะ คำที่เจ็ดค่ะ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง หมายถึงทำไม่ดีหรือทำผิด แล้วไม่ยอมรับผิดกลับโทษคนอื่นค่ะ คำที่แปดค่ะ หมาห่วงก้างค่ะ หมายความว่าคนที่ห่วงของที่ตนไม่มีสิทธิ์ คนที่กันท่าคนอื่นจากสิ่งของที่ตนได้ใช้ประโยชน์แล้ว หรือใช้ประโยชน์ไม่ได้ค่ะคำที่เก้าค่ะ ขว้างงูไม่พ้นคอนะคะ ก็หมายความว่าทำอะไรไว้แล้วผลร้ายกลับมาสู่ตนเองค่ะ และคำที่สิบค่ะ แกว่งเท้าหาเสี้ยนค่ะ ก็หมายความว่ารนหาเรื่องเดือดร้อนค่ะ
โอ้โห ทั้งสองทีมนี่เก่งกันมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับจากโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติมาฝากกันครับ เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกเรื่องคุณธรรมและความซื่อสัตย์ให้กับสังคมไทย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
คุณคิดว่าเด็กไทยรู้จักคำว่าซื่อสัตย์ไหม
รู้จักครับ รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ
แล้วความซื่อสัตย์คืออะไร
คือการทำความดีครับ
การไม่โกหก พูดจริงทำจริง เจอเงินเราไปคืนเจ้าของครับ
ใครเป็นคนสอนน้องเรื่องความซื่อสัตย์
พ่อกับแม่ค่ะ ใครเอาก่อนเลยครูอิ๋วครับ ก็คิดเองนั่นแหละครับ
น้องคิดว่าตัวเองเป็นคนซื่อสัตย์ไหม
เป็นครับ เป็นครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ
ถ้าเราทำดีเราก็จะได้ดี
แล้วน้องคิดว่าใครซื่อสัตย์ที่สุดในประเทศไทย
พ่อแม่แล้วก็ยาย พ่อแม่ พ่อหลวงครับ
เด็กยังรู้จักความซื่อสัตย์ แล้วผู้ใหญ่อย่างเราล่ะ ความซื่อสัตย์เริ่มต้นที่ตัวเรา มาร่วมปลูกฝังความซื่อสัตย์ให้สังคมไทย ซื่อสัตย์เพื่อชาติ
ไม่แล่เนื้อเถือหนังพวกพ้อง อดอยากแค่ไหนจงทำตัวเป็นเสือ ไม่แล่เนื้อเถือหนังพวกเดียวกัน แต่ต้องพยายามเป็นผู้ช่วยเหลือผองเพื่อนจะดีกว่า
ช่วงเมนูเด็กดี
ถึงช่วงเวลาความอร่อยกันแล้วนะครับกับช่วงเมนูเด็กดีครับซึ่งช่วงนี้เราก็มีตัวแทนจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนมาร่วมกันทำอาหารให้น้องๆได้รับประทานกันด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมนูของเราในวันนี้คือเมนูอะไรคะ
บะหมี่ซื่อสัตย์ต้มยำกุ้งค่ะ
วัตถุดิบของเราในวันนี้มีอะไรบ้างคะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์บะหมี่ที่ไม่มีผงชูรสค่ะและปลากระป๋องซื่อสัตย์ปลากระป๋องที่เต็มไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและแคลเซียมสูงค่ะ
มีกุ้งนะคะ มีตะไคร้ข่าใบมะกรูด เห็ดนางฟ้า ผักชี แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ
มีน้ำพริกเผานะครับนมข้นจืดนะครับน้ำตาลอ้อยน้ำมะนาวซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำ
พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำอาหารกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์กันเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เส้นบะหมี่ที่เหนียวนุ่มน่ารับประทานแล้วนะคะ
ใส่เครื่องต้มยำกันนะคะ
เริ่มต้นด้วยตะไคร้
ใส่ข่าลงไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ใบมะกรูดนะคะตามด้วยเห็ดนางฟ้าค่ะ
ครับ
ตามด้วยกุ้งนะคะ
ปรุงรสกันครับ
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยน้ำพริกเผาเลย
ซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำค่ะน้ำตาลอ้อยค่ะตามด้วยพริกนะคะตามด้วยนมข้นจืดนะคะ เสร็จแล้วเราจะปิดไฟนะคะแล้วปรุงรสด้วยน้ำมะนาวค่ะ เพิ่มความอร่อยด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ตัวโตๆของเรานะคะ แล้วตกแต่งให้สวยงามด้วยผักชีนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ต้มยำกุ้งของเราค่ะ
เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟความอร่อยให้น้องๆกันเลยครับ
เรามาถามความรู้สึกของน้องๆกันบ้างนะคะ น้องๆ คะ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ต้มยำกุ้งของเราวันนี้อร่อยไหมคะ
แล้ววันนี้นะครับน้องๆจากโรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทยจ้อยอบเชยอุทิศจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นทั้งเด็กเก่งและเด็กดีแบบนี้นะครับก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆครับพวกเราเลยอยากขอส่งต่อความสุขนะครับกลับคืนให้กับน้องๆด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ Jelly Licious ครับและอุปกรณ์กีฬาจาก Mountain ซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลโลกฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิกเพื่อให้น้องๆนะครับมีความสุขและสนุกกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและถังขยะแยกประเภทนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ให้น้องๆไปเลยครับ
และทางรายการนะคะมอบเกียรติบัตรค่ะ เพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ได้ปลูกฝังให้เด็กๆ เห็นถึงคุณค่าการทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ โรงเรียนไหนนะคะ ที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆ มาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี หก สนับสนุนเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสัปดาห์หน้าผมจะพาไปพบกับโรงเรียนไหนและน้องๆที่ทำความดีในเรื่องอะไรต้องติดตามไม่ได้นะครับพวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ